ไปที่นี่ก็เพราะว่าคุณโต้งกำพลตัน
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Mena อีกแล้วในช่องของ Mena S I L D สามสองหนึ่ง Punthamon แล้วก็พรุ่งนี้นะคะได้กลับบ้านแล้ว แล้วก็สำหรับแฟนๆที่รอซีรีส์มีนาอยู่นะคะ อดทนหน่อยแล้วกันเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยค่อนข้างจะไม่ว่างหลายอย่างเลย แล้วก็รวมไปถึงมาต่างจังหวัดก็เลยเป็นประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะคือมีแผนการว่าถ้ากลับบ้านไปปุ๊บอะก็จะไปดูหนังแล้วก็จะไปเที่ยวสวนนงนุชด้วยอะที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอนี่คือ ไม่มีอะไรทำนะคะ เล่น Facebook ดูเอ่อที่ทำก็คือที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือ Godzilla ปะทะคองนะคะ ก็เป็นสวนนงนุชนั่นแหละ ถ้าใครอยากให้เราไปถ่ายรูปหรือว่าอยากให้อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกจะมาบอกว่าพรุ่งนี้นะคะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ไม่มีอะไรหรอกมากนะคะ สวัสดีค่ะบาย